ปีเนาะเรายังอยู่ในช่วงโหมดแบบเนี่ยเดี๋ยวก็ใกล้วาเลนไทน์แล้วเราอาจจะต้องเข้าโหมดคลั่งรักแล้วทุกคนแบบแอบรักใครชอบใครอะไรอย่างงี้เผื่อทุกคนแถวนี้แบบแอบรักใครชอบใครก็ไปฟังกันได้นะเร็วๆนี้เพลงที่จะกำลังจะปล่อยออกมานะครับผมแล้วก็ส่วนเพลงของพี่นีโน่กับเพลงแรปที่สต็อกเอาไว้ก็ยังไงปีนี้ก็เจอกันยาวๆตลอดทั้งปีแน่นอนครับผมรับรองว่าดุเด็ดเผ็ดมันแน่นอนครับผมช่วงนี้เราก็ in love ไปก่อนเนาะเป็นแบบเนิร์ฟเนิร์ฟนะโอ้สวัสดีครับทุกคนสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมอยากจับโปเกมอนเลยเนี่ยผมเป็นปิกาจูนะมันนี้น่ารักไหมเป็นปิกาจูนะครับผมเปล่าจริงๆที่ผมเอาชุดนี้มาใส่หนึ่งมันคือชุดนอนชุดนอนผมแหละแต่ว่าผมใส่ผมใส่ชุดนี้เพราะว่าผมยังไม่ได้สระผมเลยทุกคนดูดิหัวมันแผลบเลยอะตอนนี้คือแบบเหมือน <laughs> เหมือนขอโทษนะเหมือนถุงขยะเปียกเลย <laughs> ดูผมผมดิแบบหัวมันมากคือแบบไม่ได้สระผมไงแล้วแบบเมื่อวานผมกลับมาผมง่วงอัดเพลงมาทั้งวันก็เลยแบบเอ้ยไม่สระพรุ่งนี้เช้าแล้วกันแล้วก็นอนเลยตอนนี้ก็จะหน้าบวมๆหน่อยนะทุกคนเพิ่งตื่นเลยเนี่ยผมตื่นปุ๊บผมแปรงฟันล้างหน้าแล้วผมก็มาไลฟ์เลยนะครับผมง่วงมากดูหน้าสิดูตาฉันสิทุกคนดูตาฉันสิเห็นไหมมันดำมากเลยช่วงนี้ก็เป็นสิวเยอะนี่ช่วงนี้ก็เป็นสิวหนวดก็ยังไม่ได้โกนนี่ก็มีสิวเห็นไหมเนี่ยให้ตายเถอะสภาพคือบ่ได้เลยแต่ว่าช่วงนี้คือแบบพอพอพอช่วงนี้เราแบบไม่ได้ไปทำงานที่แบบว่าเจอคนใช่ไหมส่วนมากจะเป็นแบบอัดเสียงซ้อมเต้นใดๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่ได้ใช้หน้าไงผมก็เลยแบบปล่อยอะไรอย่างเงี้ยหนวดก็แบบไม่ได้โกนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบ makeup ไม่อะไรถือว่าพักหน้าแล้วกันพักหน้าสักช่วงหนึ่งคือเราก็แบบ makeup มาตลอดทั้งปีแล้วอะไรเงี้ยไอเราก็แบบนิสัยแบบผู้ชายผู้ชายอะทุกคนแบบเข้าใจไหมแบบเราก็แบบไม่ได้เป็นคนที่แบบสำอางหรือแบบดูแลตัวเองขนาดนั้นบางทีอะไรอย่างเงี้ยแบบออกจากบ้านบางทีเราก็แบบลืมทากันแดดบ้างอะไรบ้างแบบไปตีกอล์ฟ activity แบบเตะบอลตีกอล์ฟออกนู่นลุยนี่อะไรอย่างเงี้ยขับรถเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคือมันกลายเป็นแบบพอเรา activity เราแบบอย่างนั้นมากๆอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบช่วงนี้ก็เลยแบบอาจจะมีโทรมๆไปบ้างแต่เดี๋ยวช่วงนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะไปไอ้นี่อยู่ครับผมบำรุงผิว How's your vacation? What's